เสียนัดเยาวราชครับขอบคุณทีมงานของ สายบุญครับมาเน่ เสียงตบมือดังๆให้กับลูกชัยมงคลสักครั้งได้ไหมครับ เทพแห่งตำนานเล่าขาน เด็กน้อยซึ่งเป็นองครักษ์ขององค์เจ้าแม่กวนอิม ได้เดินทางจากฟากฟ้า เพื่อตามหาเทพแห่งมังกร จึงได้บำเพ็ญเพียรภาวนา เพื่อเชื้อเชิญเทพแห่งมังกรนั้นขึ้นสู่สวรรค์ ตำนานของอาจารย์นั้น มิได้เป็นศัตรูกับเทพแห่งมังกร แต่เมื่อคำสั่งขององค์เจ้าแม่กวนอิม ให้นำความนั้น แทงสู่ เทพแห่งมังกร ให้สื่อราชานั้นเดินทางเข้ามา เห็นถ้ำแห่งนี้ซึ่งมีแสงสว่าง จึงได้บุกเข้าไปเพื่อทลายถ้ำเพื่อเชื้อเชิญเทพแห่งมังกร เทพแห่งมังกร ขึ้นเฝ้าองค์เจ้าแม่ได้แล้ว เทพแห่งมังกรนั้นบำเพ็ญศีลภาวนาซึ่งอยู่ในถ้ำ ด้วยความดื้อดึง ไม่คิดว่าเจ้านาจานั้น จะได้รับคำสั่งมาจริง จึงได้หุบตัวเข้าไปอยู่ในถ้ำ มิได้สนใจ เทพแห่งมังกรออกมาได้แล้ว ท่านอย่าช้าอยู่ใจ องค์เจ้าแม่มีคำสั่ง ให้ท่านขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้แล้วเทพแห่งมังกร ด้วยความเป็นห่วง มิอาจรู้ได้ว่าในถ้ำนั้นมีอะไร พญามังกรทองนั้นได้บุกตัวเข้าไป แต่ไทยสื่อนาจามิได้ยอม เทพแห่งมังกรจนไป เทพแห่งมังกรจนไป เทพแห่งพญามังกรทองจนไปณสถานที่แห่งความเป็นมหามงคล กราบขอบพระคุณคุณพิสารสุวิจิตรหรือว่าเจ๊หลอ ให้ความอนุเคราะห์ ทีมงานลูกชัยมงคลมาตลอดและเราศิลปินพี่น้องฝั่งธนบุรี กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกผู้ทุกนาม จากทีมงานของเป้สิทธิ์มีครูหรือว่าลูกชัยมงคล จากละครเรื่องใต้ล่า เจ้าพญามังกรที่มีความสง่างาม ใครได้พบใครได้เห็น จึงมีพลังอำนาจณสถานที่แห่งวัดบ่องานประจำปี ขอบคุณทีมงานคณะสิงโตมังกรทอง ทุกทุกคณะที่เดินทางมาทำการแสดง ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่าน ขอบคุณเฮียตีเล็ก ขณะนี้ท่านกำลังชมทีมงานของลูกชัยมงคล เทพแห่งมังกรน้อมคารวะ เปิดทุกทิศเปิดทุกทาง เปิดแห่งทรัพย์สินเงินทองณสถานที่แห่งนี้ จงมีพลังอำนาจ เงินไหลกอง ออกไหลมา ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข พลังของข้าแห่งเทพแห่งมังกร เปิดทุกทิศเปิดทุกทาง อำนาจวาสนาบารมีจงบังเกิดณสถานที่แห่งวัดบ่อแรกนี้ใครได้พบได้เห็น จงบังเกิดโชคจงบังเกิดลาภทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา จากเจ้าพญามังกรทอง เทพแห่งในตำนานนั้น ได้กล่าวขานไว้ว่า ไม่มีสัตว์ใดในปัตตภีหรือว่าในโลกนี้ มีความฉับไวและมีความสง่างามเหมือนเทพแห่งมังกร พญามังกรนั้นเป็นอมตะไม่มีวันตาย เป็นฐานะขององค์เจ้าแม่กวนอิมพญามังกรนั้นพยายามที่จะเหินเดินอากาศ พยายามที่จะ ล่องลอยตัวเองเพื่อแสดงอิทธิฤทธิ์แต่ด้วยความเป็นห่วงใยในถ้ำเราไม่สามารถรู้ว่าในถ้ำนั้นมีอะไร และแล้ว เทพแห่งพญามังกรไฟได้เชื้อเชิญ เทพแห่งมังกรไตรล่า เราขึ้นสวรรค์พร้อมกัน ขอเสียงตบมือดังๆครับกับมังกรไตรล่า ลูกชัยมงคล ความสง่างามของเทพแห่งมังกร อำนาจวาสนาและบารมี ณสถานที่แห่งความเป็นมงคลแบบนี้ แต่ในขณะที่เจ้าพญามังกรไฟนั้น ได้เชื้อเชิญ เจ้าพญามังกรไฟล่านั้นออกมา แต่หารู้ไม่ว่า ในขณะนี้ เจ้ามังกรใต้ล่า กำลังท้องแก่ ใกล้จะคลอด เมื่อเจ้ามังกรใต้ล่าได้ฟังความว่า องค์พญามังกรไฟ บอกว่าให้ตัวเองนั้นขึ้นเฝ้า แต่ในขณะนั้นนั่นเอง ความเป็นมหามงคล จึงบังเกิดในสถานที่แห่งนี้ ให้กับพระขอเป็นเศรษฐีครับมังกรขอโลก อำนาจวาสนาจงบังเกิด เจ้าพญามังกรน้อยได้คลอดออกมา ซึ่งนำพาบุญวาสนามา ให้กับบรรดาพี่น้องทุกทุกท่านผู้ใหญ่ทุกท่าน เจ้าพญามังกรใต้ล่าได้คลอด เจ้าพญามังกรน้อยออกมาณสถานที่แห่งนี้ จึงเป็นเกิดความเป็นมหามงคล ขอคารวะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มังกร ขอเสียงตบมือ ขอให้ทุกท่านร่ำรวย ร่ำรวยร่ำรวย เจ้ามังกรไทยล่านั้นโด่งดังทั่วทวีปเอเชีย ในรูปแบบของความงดงามของเทพแห่งมังกร อำนาจวาสนาบารมีจงบังเกิด กราบขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับเมตตา เดินทางมาเป็นกำลังใจให้กับวันนี้ และสถานที่แห่งนี้ ทุกท่านที่นั่งชมกันอยู่ ขอให้ทุกท่านปลดเคราะห์ปลดโศก ปลดโรคปลดภัย และในขณะที่เทพแห่งมังกร เจ้าพญามังกร ทั้งสองตัว เรียกว่าคุณนะครับ เสียงไม่ดังไหม ไม่ดังไหมดังนะ ขณะที่เทพแห่งมังกรน้อย อย่าอย่าไปไกลนะลูกนะ ด้วยความเป็นห่วงจากเจ้าพญามังกรไฟ เจ้าพญามังกร แม่เป็นห่วงนะลูก เจ้ามังกรไทยล่านั้นเป็นห่วงลูกชาย หัวแก้วหัวแหวน ในขณะที่มังกรน้อยนั้นล่องลอยอยู่กลางอากาศ เหมือนกับเด็กที่ซุกซน พยายามที่จะออก ไปโลดแล่น แต่หารู้ไม่ว่าพยานอันตรายนั้นมีมากมาย เทพแห่งมังกรทั้งสอง จึงไได้ครับชักนักกับชักหนา อย่าไปไกลนะลูกนะ และแล้วเทพแห่งมังกรนั้น ได้สำแดงอิทธิฤทธิ์ ขอเสียงตบมือครับก้าวมหามงคล กับพญามังกรครับนี่คือรูปแบบของทางด้านการแข่งขัน ที่ได้ข้อมูลจากอาจารย์ พลลูกธนบุรีครับนี่ครับ ในการแข่งขันทุกครั้งครับเขาเรียกว่า มังกรเก้ามหามงคลสวัสดหัวสวัสดหาง หรือตะแคงเล่นน้ำ ความเป็นมหามงคลของเก้า แห่งมหามงคลของตามตำนานกลับได้แล้วเทพแห่งมังกร ขอเสียงตบมือให้กับเทพมังกรตัวน้อย กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับวันนี้ เราชมกันณสถานที่แห่งนี้ ว่าเป็นมหามงคลกราบขอบคุณคุณวิสันชุบวิจิตร ขอบคุณเสียนัทเยาวราชขอบคุณอาจารย์พลลูกตุเรขอบคุณพี่แดงพม และขอบคุณปากีครับพี่ใหญ่ทุกท่านครับที่เดินทางเข้ามาในนี้ ขอบคุณเฮียติ๊กเล็กณสถานที่แห่งนี้ จะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ขอบคุณโสรัตน์ วันนี้จัดเต็มครับกับเทพแห่งมังกร และขอบพระคุณครับ ผู้หลุดผู้ว่าความสามารถ เราศิลปินจาก ลูกชัยมงคล ขอบคุณพ่อใหญ่ป๋าบุกลูกชัยมงคลขอบคุณแม่สิทธิ์มีครูขอบคุณเจ๊นันครับจัดให้ พี่น้องชาวตลาดพลู เราเปรียบเสมือน ลูกเหมือนสายน้ำ มีเทพแห่งมังกรนั้นจะต้องขึ้นเฝ้าองค์เจ้าแม่กวนอิม คุณต้องชำระร่างกายให้สะอาด ก่อนที่จะขึ้นเฝ้า วันนี้นำเสนอครับหัวหัวของเราต้องตัวไอ้ครับโอ้ช่องสามร้อย วันนี้จัดเต็ม ขอบคุณการคุณปื้มครับวันนี้มาเป็นผู้สื่อข่าวขอบคุณชุมชนคนรักสิงโตครับขอบคุณสยามเลิศและไทยแลนด์ ดอทคอม ขอบคุณผู้กำลังแรงใจครับวันนี้จัดเต็มอีกแล้ว วันนี้คนมาหมดครับกับเราศิลปินผู้มากความสามารถ บ้านเกิดเมืองนอนของเราครับวัดเมาะราชคฤห์ และพี่น้องชาวตลาดพลูครับคุณพิศักดิ์คุณพิจิตรบอกเล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องจัดอีกแล้ว เทพแห่งมังกรนั้นพยายามที่จะชำระล้างร่างกายเมื่อตัวเองนั้นอยู่ในถ้ำซึ่งเกิดที่ตะไคร่ทุกวัน ที่ไม่สะอาดตัว ก่อนที่จะขึ้นเฝ้าองค์เจ้าแม่กวนอิมนั้นตัวเองจะต้องชำระล้างร่างกายให้สะอาด เมื่อได้รับคำสั่งแต่ก็ยังอยู่ดึกมิได้ยอมขึ้นสู่สวงสวรรค์ รับชมทีมงานของลูกชัยมงคลครับ กับภาพยนตร์หรือว่าละครเรื่องไตรลา ว่าเป็นพิทักษ์หาอมตะนิรันดร์กาล ในรูปแบบของทางด้านการแสดงที่พัฒนาและสร้างสรรค์ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับบรรดาพี่น้องครับอย่าลืมอุดหนุนทางด้านพ่อค้าแม่ขายกันด้วย ขอบคุณเสียเองครับเอาอยู่วันนี้ เล็กๆไปครับ กราบขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับบรรดาพี่น้องครับ ร่วมกันชมผลงานสร้างสรรค์ ติดวัดดอนราชคฤห์ทุกคน เราอยู่ที่นี่เราเกิดที่นี่เราพัฒนาบ้านเมืองของเรา จากมังกรเก้ามหามงคลครับตัวใหญ่มากครับตบมือ จากมังกรไตรลา ความยิ่งใหญ่ตามเทพแห่งมังกร เป็นอีกสีสันหนึ่งครับกับรูปแบบของพญามังกรตัวใหญ่แหม่สะบัดคนเดียวครับขอเสียงตบมือหน่อยครับเอาหอ ให้ดูกันแบบนี้ครับเพราะว่ามันมีมังกรไฟอยู่ด้วย นี่ครับโลดแล่นและมังกรตัวใหญ่ เขาใช้ในรูปแบบของทางด้านการแข่งขันทุกครั้งครับ สองครั้งในประเทศไทยที่เรามีโอกาสได้ร่วมโดยผู้ใหญ่ทุกท่านหลายๆท่าน ที่กำหนดกฎกติกาขึ้นมา ให้พี่น้องนั้นได้ร่วมสนุกกัน ลอดหัวลอดหางหรือว่าลอดกลางเหมือนกับนั่งถนนแห่งความเป็นมหามงคล มังกรนั้นพยายามที่จะชำระล้างร่างกาย สะบัดหัวสะบัดหางนั้นให้ที่ตะไคร่หรือว่าสิ่งสกปรกนั้นหมดไป นี่นะมังกรทั้งสองตัวครับสะบัด แสดงอิทธิฤทธิ์ให้พี่น้องได้ชมกัน เวลาประจำปีวัดวัดมอนราชคฤห์ ขอบคุณทุกท่านครับจากประดับเกียรติชมผลงานทีมงานของลูกชัยมงคล ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่มอบให้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้พี่น้องนั้นร่วมบุญกันสักนิดหนึ่ง นะบางช่วงบางตอน ว่าเราเล่นต่อเนื่องตลอดนะครับเดี๋ยวจะมีทีมงาน เชียร์เด็กนะครับไปดูแลกัน อ่าเดินสักรอบเลยครับขออนุญาต ไอ้ซื้อแห่งน้าจ๋า วันนี้ช่วยกันทำบุญกันเยอะๆนะ เทพแห่งมังกรจุติเจ้าพญามังกรไฟ ใครทำบุญขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับวันนี้ เราชมเจ้ามังกรใต้ล่าและเจ้าพญามังกรไฟ ความโศกขอให้หมดไป สิ่งดีๆจงบังเกิดขอบคุณอิสระศิลปินทุกท่านครับวันนี้ อาจจะพูดไปโดนบ้างวันไปโดนบ้างน้อมกราบแทบเท้าประทานอภัย วันนี้มาแล้วครับ ทุกท่านขอให้มีโชคมีลาภสิ่งดีๆจงบังเกิด เขาบอกยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนา เทพแห่งใต้ตำนาน เราร่วมบุญกับเจ้ามังกรใต้ล่านะครับขอให้ร่ำรวยทุกท่านครับ ขอให้โด่งดังเหมือนเจ้ามังกรใต้ล่า คิดการงานใดๆขอให้ประสบความสำเร็จจากที่เป็นอื่นครับ วันนี้ลูกชายมงคลมาถวาย การแสดงให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยการนำของคุณพิสารผู้พิจิตร และอาจารย์พลลูกธนบุรีพี่แดงโกบอ และ และเฮียธนศักดิ์ และผู้ใหญ่ทุกท่านครับกราบขอบพระคุณ นะครับเสียนักเจ้าวราชใครทำบุญวันนี้ขอให้มีพลังอำนาจของเทพแห่งมังกรทั้งสองตัว คุณและคนลุก ขอให้อูจีอูจี ขอให้ร่ำขอให้รวยอย่าพลาดโอกาสทำบุญ วันนี้วันดีครับ เจ้ามังกรใต้ล่านั้นโด่งดังเราอยากให้พี่น้องนั้นได้ร่วมบุญกับเจ้ามังกรใต้ล่า ทีมงานของลูกชัยมงคลครับ จากใจจริงๆทุกสีทำดีสิ่งดีๆจะได้มาเกิดครับ เจ้ามังกรใต้ล่ามีงานทุกวันครับทั้งปีแบบนี้ นี่ครับ แล้วต้องขอกราบขอบคุณครับทุกท่านที่ร่วมกันทำบุญอย่าน้อยหน้านะ วันนี้วันสุดท้าย อย่าให้เจ้ามังกรใต้ล่าน้อยหน้าไปฝากเขาทุกวันนะ ช่วยกันหน่อยครับ ช่วยกันให้จากทิศเป็นอื่น เราทำบุญครับทุกบาททุกสตางค์เรามอบให้กับทางวัด มิได้เอาเข้ากระเป๋า ขอบคุณที่มาสายบุญครับ จัดเต็มทุกครั้งครับขอให้หายวันหายคืน หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยครับใครไม่มี นะเขาบอกว่าการขอพรเนี่ยบอกที่อย่างหนึ่ง ใครที่ใส่สตังค์มานะบอกเลย หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิด ฝากไปกับเทพแห่งมังกรเราถวายไปพร้อมๆกัน นี่ครับขอให้ทุกท่านนั้นที่มอบเงิน ร่วมกับเจ้ามังกรใต้ล่า มังกรนั้นเป็น พญามังกรที่ยิ่งใหญ่ไม่มีวันตาย ถ้าตั้งจิตให้ดีนะ เขาบอกสิงโตให้ความมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองแต่มังกรนั้นให้อำนาจวาสนาสิ่งชั่วร้ายจะหมดไป เขาบอกสิ่งไม่ดีนี้มังกรนั้นจะปัดเป่าทำไมคนจีนรวยเอารวยเอา เพราะอะไรครับ แม้แต่องค์จักรพรรดิยังต้องนำมังกรนั้นประดับหน้า วันนี้กราบเรียนพี่น้องครับร่วมกันทำบุญกับเจ้ามังกรใต้ล่า อาจจะไม่มากมาย เท่าไหร่ก็ได้ขอให้ทุกท่านโชคดี เจ้ามังกรใต้ล่าฮอนมาแล้ว เทพแห่งมังกรพยายามไป เจ้าหน้าแบบนี้ในรูปแบบของทางด้านพญามังกร เหาะเหินเดินอากาศพร้อมตัวที่จะห่อเหินขึ้นสู่ฟากฟ้า พญามังกรได้สำแดงเดชแต่ยังยอม อยากยินยอมที่จะขึ้นสู่สวรรค์ จึงแสดงพลังอำนาจ ว่าตัวเองนั้นมีอำนาจมากมาย กราบขอบพระคุณนะใครทำบุญขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอให้โชคดีครับวันนี้ร่วมบุญกัน กับคุณวิสันสุภจิตและทีมงานลูกชัยมงคล เราร่วมอานิสงส์กันครับวันสุดท้ายของงาน ทำบุญกับพญามังกรใต้ล่า พญามังกรทองคำหนึ่งเดียวในสยาม หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับที่สร้างสรรค์ผลงาน เขาบอกเรื่องเล่าขานมันมีมานานตำรามันมีหลายเล่ม รู้แค่ไหนเล่าแค่นั้น กราบขอบพระคุณครับศิลปินมากมาย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ อย่าลืมร่วมกันนะครับทำบุญวันนี้วันสุดท้าย เราทำบุญ เขาบอกว่า กับเทพแห่งมังกรเขาบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการ มังกรเป็นสัตว์ของเจ้า มังกรเป็นสัตว์ที่ไม่มีวันตาย มังกรเป็นอมตะนิรันดร์กาลครับคิดดีทำดีอย่าลืมขอพรนะเวลาใส่สตางค์ออกไปอย่าลืมบอก ให้ตัวเองนั้นปลดเคราะห์ปลดโศกฟาดเคราะห์ไว้กับเทพแห่งมังกร ซึ่งนำขึ้นเฝ้าองค์เจ้าแม่กวนอิมตัวเองจะได้ไม่มีโรคไม่มีภัย ผมไปทุกครั้งนะครับทำการแสดงทุกครั้งผมจะขอพรทุกครั้ง ก่อนทุกครั้งที่ทำการแสดงผมจะยกมือไหว้เพื่อเป็นการขอขมา ทุกครั้งที่ผมมีโรคภัยไข้เจ็บผมจะขออำนาจแห่งเทพแห่งมังกร อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ทุกวันนี้โชคดีครับ ไม่มีโรคมีภัย กราบขอบพระคุณไปซื้อด้านกา หลอกล่อเทพแห่งพญามังกรไฟ บทบาททางด้านการแสดง กราบขอบพระคุณครับ อย่าให้อายเขานะครับวันนี้ลูกชัย จากมังกรใต้ล่าเดินทางมาแล้ว กราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้เอาเข้าคณะ เดี๋ยวมอบให้คุณพิสารชุมพิจิตรตรงนี้เลย ขอบคุณครับมอบ ให้ สิ่งดีๆ ตอนนี้มานะครับนี่ครับเขาเรียกว่าไล่ตัวหรือว่าไล่ไม้ อยู่ในท่าของการแข่งขันนะครับ นี่นะครับเขาบอกว่าปลุกมังกรครับเหมือนกับพญามังกรนั้นได้นอนอยู่ ค่อยๆไล่ทีละไม้ปลุกขึ้นมาลุกลุกทีละไม้ที่อยู่ในท่าการแข่งขันโดยมีอาจารย์พลลูกธนบุรีนั้น ให้ข้อมูลมา นี่ครับหนังสือประวัติที่ผมจะเก็บไว้อยู่ เป็นการชิงแชมป์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นยิ่งใหญ่มาก และในการแข่งขันที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คุณรู้ไหมครับใครได้แชมป์ ลูกชัยมงคลครับ นี่ครับ เรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครรู้ และก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึง นี่คือต้นฉบับเลยก็ว่าได้ ในการแข่งขันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ พระนครศรีอยุธยา อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีคณะกรรมการ อาจารย์พลลูกธนบุรี หอเล็กและภรรยา อาจารย์เล็กพอเดินพวกนี้ไปหมดครับนี่ครับ ให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทอง จากแห่งเทพแห่งมังกร หลักของพระคุณครับก็อังเปาให้แห่งเทพแห่งมังกร ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยครับเดี๋ยวได้ชมความยิ่งใหญ่ น้องๆหนูๆใครทำราชการนี่ พยายามสัมผัสตัวมังกรเยอะๆครับขอตำแหน่งหน้าที่การงาน ครับ